สวัสดีครับ วันนี้พบกับการรีวิวเสื้อเจอร์ซี่ของ channel เราอีกทีนะครับ ก็ใน อี พี นี้นะครับจะเป็นเสื้ออเมริกันฟุตบอลตามที่ได้แจ้งไว้ในคลิปที่แล้วนะครับพอดีได้รับมาแล้ว หลายวันแล้วแหละ แต่ว่าเพิ่งจะมีโอกาสนะครับ ก็เดี๋ยวเป็นตัวไหนจะไปดูกันนะครับ นี่ครับเป็นตัวนี้นะครับเสื้อ Nike Limited Jersey นะครับของทีม Tennessee Titans นะครับเบอร์แปดนะครับก็เป็น ของ Marcus Mariota นะครับซึ่ง Marcus Mariota เนี่ยเป็น ตำแหน่ง quarterback นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่ได้อยู่ที่ Titans แล้วนะครับเขาย้ายมาอยู่ที่ Oakland Raiders นะครับก็ตัวนี้เนี่ย จะทำให้ตัวนี้ลดราคาเนาะผมก็เลยคือผมไม่เคยมีเสื้อที่เป็นเสื้อ Limit Limited Jersey อย่างเงี้ยนะครับผมก็เลย ซื้อมาเพราะมันลดราคาจะเอาลองไซส์ลองอะไรด้วยครับว่าเป็นสภาพมันดียังไงอะไรเงี้ยครับจะได้เป็นตัดสินใจในอนาคตดีนะครับเพราะว่ามันลดมาเกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แต่เราไม่รู้เรื่องไซส์นะครับก็ไม่รู้ว่าไซส์มันจะพอดีไหมเพราะว่าอย่างที่ผมรู้อย่างเสื้อตัวนี้ครับเป็น game jersey นะครับก็อันเนี้ยเบอร์ S นะครับแต่ตัวใหญ่มากสังเกตได้ไหมครับก็ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าผมซื้อเบอร์ S มา มันจะใส่ได้ไหมเพราะว่าอ่า limited jersey เนี่ยมันจะเข้ารูปมากกว่านะครับก็เลย ไหนๆก็เห็นมันลดแล้วก็เลยซื้อตัวนี้ที่เป็นเบอร์ M มานะครับก็ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันว่าตอนที่ผมใส่จริงๆเนี่ย ทรงมันเป็นยังไงนะครับก็เราเราพูดกันนิดนึงก่อนก็ ตัวเสื้อ Limited Jersey นะครับจะเป็นหนึ่งในเกรดของเสื้ออเมริกันฟุตบอลของทาง Nike นะครับก็จะเห็นได้ว่า ผ้าเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับจากที่เราดูเนาะแล้วก็ Nike เนี่ยจะมีเสื้ออเมริกันฟุตบอลอยู่สามเกรดนะครับเกรดที่แบบเป็นเกรดถูกสุดก็คือเป็น game jersey นะครับอ่าเกรดกลางๆที่ดีขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นตัวเหมือน Limited Jersey ตัวนี้นะครับแล้วก็เกรดที่เหมือนนักแข่งใช้นะครับเป็น Elite Jersey นะครับซึ่งอ่าผมยังไม่เคยมี Elite Jersey ในครอบครองนะครับก็ จะหากำลังคิดว่าจะหามาเก็บอยู่เหมือนกันซึ่งเล็งไว้เป็นของ Tom Brady อ่า Tampa Bay Buccaneers นะครับก็ คิดว่าน่าเก็บสะสมเหมือนกันเพราะว่าเขาเป็นเหมือนจะเป็นตำนานไปแล้วแหละตอนนี้เพราะว่าเป็นคนที่ได้แหวนแชมป์ซูเปอร์โบว์มากสุดในประวัติศาสตร์ของ เอ็น เอฟ แอล นะครับก็ยังไงถ้ามีโอกาสได้เห็นมีการ restock อะไรขึ้นมาก็น่าจะซื้อมาเก็บไปนะครับยังไงเดี๋ยวเราไปลองดู detail ของเสื้อตัวนี้กันนะครับมาครับนี่ก็คือภาพโดยรวมของด้านหน้าของเสื้อนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดู ใกล้ๆกันนะฮะ มาเริ่มต้นกันที่ป้ายก่อนแล้วกันเอ๊ะป้ายอ๋อนี่เออเดี๋ยว ป้ายจะอยู่ตรงข้างๆแขนเสื้อทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งนี้จะเป็นตัวของ Nike เนาะบอกว่าเป็น Nike เสื้อ Nike Dye นะครับแล้วก็มี บาร์โค้ดอะไรพวกนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็น ป้าย เอ็น เอฟ แอล นะครับ แล้วก็จะมี ตัวโฮโลแกรมว่าเป็นของแท้เนาะ ครับแล้วอีกแผ่นหนึ่งก็เป็นข้อมูลของ เอ็น บี เอ พี เอ Player นะครับ แล้วก็บอกว่าเป็นทรง Standard Fit นะครับ ไม่มีอะไรเนาะ ทีนี้เรามาดู ตัวแท็กไซส์ข้างในนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า เป็นแบบ สกรีนติดกับเสื้อนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ป้ายเหมือนพวกเสื้อใน ตัวยี่ห้ออื่นนะครับ ก็จะเห็นอ่าตัวนี้เป็นไซส์ M นะครับ ก็ มีรูปอ่า เอ็น เอฟ แอล Shield นะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ Nike Swoosh นะครับ แล้วก็บอกเป็น On Field Dry Fit นะครับ ทีนี้ไอตัวสกรีนเนี่ยมันจะเหลื่อมๆกับตรงกลางนิดนึง เพราะว่าตรงกลางเป็นตัว เย็บ ของผ้านะครับ ก็เขาเลยเลี่ยงมาด้านข้างนิดนึงนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้เป็นเส้นตัวเส้น รอยเย็บนะครับ อ่า นี่ของทีมไททันนะครับ ตรงหลังคอเสื้อนะครับ จะมี การ ปักนะครับ เป็นรูปดาวสีแดง ผมไม่รู้ว่าตรงนี้หมายความว่าไงนะครับ พอดีไม่ได้เป็นแฟนทีมนะครับ อย่างที่บอกมาก็คือผมซื้อตัวนี้เนื่องจากมันลดราคานะครับ เพื่อจะมาลองดูว่าไซส์ของรุ่น Limited Jersey เนี่ยผมใช้ไซส์ไหนนะครับ นะก็จะเป็นแบบปักทั้งสามตัวสาม สามดาวนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้ปักทะลุอีกด้านหนึ่งนะครับเท่าที่ผมจับดูนะครับ ก็น่าจะเป็นปักขึงผ้าเอาผ้ามาเย็บอีกทีหนึ่งนะครับ ฝั่งข้างหลังจะมองไม่เห็นรอยปักเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยดูตรงนั้นตอนที่ดูรายละเอียดด้านหลังนะครับ ทีนี้ตรงกลางนะครับก็จะมีผ้า ผ้าตัวนี้เป็นตะข่ายนะครับ ซึ่ง ทาง Nike เขาเรียกว่าเขาให้ชื่อว่าเป็น chain chain mail นะครับ ก็ตรงนี้จะมีความทนทานมากนะครับ ซึ่งในตัวที่เป็น Elite Jersey ที่เป็นเกรดเดียวนักแข่งใช้เนี่ย ตรงนี้จะมีเหมือนกันนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าตรงนี้มันทำให้ทนมากขาดขาดยากครับ เพราะว่า เอ็น เอฟ แอล จะเป็นกีฬาที่มีการดึงกระชากชนอะไรพวกนี้นะครับ ก็บางทีเผื่อโดนดึงตรงคอเสื้อจะได้ไม่ขาดนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีการเย็บเก็บขอบมานะครับเนี่ยครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีการเย็บเพื่อเสริมความแข็งแกร่งไม่ให้มันขาดง่ายนะครับ ในส่วนของ เอ็น เอฟ แอล Shield นะครับ จะเห็นได้ว่านี้จะเป็นเหมือนเป็น วัสดุแบบ ผมคิดว่าน่าจะเป็นพลาสติกนะครับ แต่เขาทำสีมาให้แบบ ให้อ่าเขาเรียกอะไรนะ ให้เป็นแบบเหมือนเป็นเหล็กนะครับ ก็ ดูนะครับ ก็สวยงามเลยนะครับ ทีนี้ เรามาดูในส่วนของตรงกลางเสื้อนะครับ ก็จะมีคำว่าไททันนะครับ ตรงกลางเนาะ แล้วคำว่าไททันเนี่ยจะเป็นแบบปักนะครับ ด้วยด้ายสีขาวกับสีฟ้านะครับ ซึ่ง detail งานดีเลยทีเดียวนะครับ อ่า แล้วก็ เมื่อมาดูที่เลขแปดตรงกลางนะครับ ก็จะเป็น งานแบบเย็บขอบนะครับ นะครับ single stitch นะครับ ก็จะเป็นตัว เลขแปดสีขาวนะครับ แล้วก็ ขอบสีฟ้านะครับ ทีนี้พอเรามาดูด้านข้างเสื้อนะครับ เห็นเลขมีเรียกว่ามีเลขแปดเย็บอยู่นะครับ ก็จะเป็นสีเดียว กับเสื้อนะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็นสีสีกรมนะครับ แล้วก็ขอบจะเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ Nike Swoosh นะครับ สีแดงเย็บไปอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงหัวไหล่เนี่ยจะเป็นผ้าคนละสีกับตัว พื้นของของเสื้อนะครับ ก็คือเป็นสีเทาเข้มกับเทาอ่อนนะครับ จะเห็นว่าแบ่งครึ่งกันอยู่เนาะ เป็นรอยเย็บอยู่ แล้วก็ตรงปลายแขนเสื้อจะเป็น ผ้าสีฟ้านะครับ เย็บไว้นะครับ ซึ่งอยู่ด้านข้างยาวมาถึงด้านข้างเสื้อเลยนะครับนะครับ จะเห็นได้ว่ามีการเย็บไว้เนาะ ส่วนไหล่ด้านนี้นะครับ ก็จะมีเลขแปดที่เย็บไว้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี Nike Swoosh เหมือนกันนะครับ อ่า แล้วก็ ปลายแขนเสื้อก็จะเป็นสีฟ้า แล้วก็ด้านขอบเป็นขอบข้างเสื้อก็เป็นสีฟ้าเหมือนกันนะครับ นี้เรามาดูในส่วนของ dog tag กัน dog tag นะครับ จะเห็นได้ว่า อ่า จะเป็นแบบเย็บนะครับ แล้วตัววัสดุที่ใช้เนี่ยจะ อ่า เหมือนเขาเคลือบทำสีมาให้มันสะท้อนแสงนิดนึงนะครับ จะเหมือนเป็นโลหะนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ อ่า เอ็น เอฟ แอล Shield นะครับ สีขาวเนาะ แล้วก็เป็น เอ็น เอฟ แอล Player นะครับ เป็นรูปคนอเมริกันนักอเมริกันฟุตบอลนะครับ แล้วก็บอกไซส์ M นะครับ เป็นตัวนูนออกมานะครับ ตรงนี้ แล้วก็มี Nike Swoosh นะครับ นี้เรามาดูในส่วนของแท็กในกัน นะครับ ก็แท็กในก็จะเหมือนเสื้อ Nike ทั่วไปนะครับ บอกเรื่องการบำรุงรักษาการทำความสะอาดนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของแจ้งวันที่ผลิตนะครับ อันนี้เป็น Holiday ปี สองพันสิบแปด นะครับ ไซส์ M เนาะ ข้างหลังก็จะมีป้าย ติ๊กเกอร์ Inspection นะครับ ก็ตามปกติของเสื้อกีฬาของ Nike นะครับ เอ๊ะ ตัวนี้มัน Made in Guatemala นะครับ ลืมบอกไปนะครับ นี้เราไปดู ข้างหลังเสื้อกันดีกว่านะครับ ครับ ในส่วนนี้จะเป็นด้านหลังของเสื้อนะครับ ก็จะเห็นว่าโดยภาพรวมจะเห็นมี การเย็บ ป้ายชื่อไว้ แล้วก็มีเลขตัวเลขแปดนะครับ นี้จะ อย่างแรกเลยเรามาดูตรงหลังของเสื้อนะครับ จะเห็นว่าไม่มีตัวรอยปักของรูปดาวข้างหน้านะครับ เพราะว่ามันเป็นผ้าสองชิ้นประกบและเย็บติดกันนะครับ ทีนี้จะเห็นได้ว่า อืม เสื้อนะครับ จะมีการปักชื่อ Mariota อยู่ข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นการเย็บแบบ single stitch นะครับ แล้วก็เย็บบนแผ่นผ้านะครับ แล้วเอาแผ่นผ้าเนี่ยมาเย็บติดกับเสื้ออีกทีนึงนะครับ ซึ่งถ้าเรามองด้านในเมื่อกี้นะครับ จะไม่เห็นว่ามีรอยเย็บชื่ออยู่ข้างในนะใช่ไหมครับ ก็ เป็นเพราะว่าเขาเย็บบนแผ่นผ้าอีกแผ่นหนึ่งแล้วก็มาเย็บติดบนเสื้อนะครับ แล้วก็อาจะมีเลขแปดก็จะใช้การเย็บแบบเดียวกับข้างหน้า แล้วก็ตัวหนังสือชื่อนะครับ ก็ เป็นสีเดียวกับเลขแปดข้างหน้านะครับ กับอ่าขอบสีขอบสีฟ้าแล้วก็ข้างในจะเป็นสีขาวนะครับ ทีนี้ สิ่งที่ต่างไปจากเสื้อเกมเจอร์ซี่ที่เป็นเกรดถูกสุดนะครับ ก็นอกจากการเย็บแล้วเนี่ย เอ่อก็คือตัวหนังสือของ ของเสื้อเกรด limited นะครับ ก็จะเป็นแบบ เย็บนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของเกมเจอร์ซี่เนี่ยจะเป็นแบบสกรีนทั้งหมดนะครับ นี้จะเห็นได้ว่าข้างหลังนะครับเขาจะทำเป็นรูปเหมือนรูปตัว Y กับหัวนะครับ เย็บลงมาถึงตรงถึงตรงกลางเลขแปดแล้วก็ออกซ้ายขวานะครับ จะเป็นผ้าคนละชิ้นกันนะครับ ก็จะเห็นรอยเย็บอย่างชัดเจนนะครับนะครับ นี่คือเขาเย็บมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็แยกออกซ้ายขวาครับ เหมือน Y กับหัวเนาะ ทีนี้ในส่วนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดจริงให้ดูแล้วก็ใส่ให้ดูนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของการวัดจริงนะครับ นี่คือเป็นความกว้างของหน้าอกนะครับ ก็จะวัดจากใต้รักแร้ทั้งสองฝั่งนะครับ นี้เราไปดูกันว่ากว้างเท่าไหร่ ก็จะประมาณอ่า ยี่ ยี่สิบเอ็ด กว่าๆเกือบยี่สิบสองครับ ตีว่าเป็นสัก ยี่สิบสอง แล้วกันครับ เพื่อความง่ายในการคำนวณนะครับ ก็ ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ ก็ถ้าเป็นรอบอกก็ประมาณ สี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ในส่วนของความกว้างหน้าอกนะครับ นี่คือในส่วนของความยาวเสื้อนะครับ เมื่อวัดจากหัวไหล่นะครับ ทางนี้นะครับ ยาวลงมาถึงที่ชายเสื้อนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ยาวเท่ากันทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ ก็ยังไงครับ จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวเสื้อนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเสื้อ ไท Nike Limited Jersey ตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกว่า ผมไม่ใช่แฟนทีมของ Tennessee Titans นะครับ ก็เลยไม่รู้รายละเอียดอะไรมาก รู้แต่ว่าเขาเป็น quarterback แล้วก็ตอนนี้ย้ายทีม ไปแล้วนะครับ ก็ จากที่ผมได้ลองให้ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าเสื้อมีการเข้ารูปมากกว่านะครับ โดยเฉพาะอย่างเสื้อตัวนี้ครับ เบอร์ S นะครับ เกมเจอร์ซี่เดี๋ยวดูตัวใหญ่มาก แต่ว่าตัวนู้นจะเข้ารูปกว่านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ ก็ยังดูเป็น ทรงที่แบบดูหลวมอยู่ดีนะครับ ทั้งๆที่เป็นไซส์ M นะครับ ถ้าเทียบกับ Nike Swingman ที่เป็นเสื้อบาสนะครับ เบอร์ M ของผมเนี่ย จะเข้ารูปกว่านี้อีกนะครับ แต่ว่า ก็ ไม่ได้เข้ารูปมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า พอเป็นตัวเนี้ยจะเห็นว่ามันตัวใหญ่มากนะครับ ก็เป็นปกติของการใส่เสื้ออเมริกันฟุตบอลนะ ก็จะให้ใส่ให้มันตัวใหญ่ไว้ก่อนนะครับ ก็ ดูแค่ดูแค่ว่ามันไม่ใหญ่เกินไปแค่นั้นก็พอนะครับ ก็ยังไงก็ลองกันดูดูลองเทียบกันดูนะครับ ใครที่แบบ มีส่วนสูงรอบอกอะไรพอๆกับผมนะครับ ลองลองดูว่าถ้าเป็นตัวเองควรจะเป็นไซส์ที่เล็กกว่านี้ไหมนะครับ หรือว่าจะถ้าเป็นอาจจะเป็นคนที่น้ำหนักเยอะกว่าผมอาจจะขยับไปอีกไซส์หนึ่งก็ได้นะครับ แต่ผมคิดว่าถ้ารอบอกต่างกันนิ้วสองนิ้วเนี่ยประมาณไซส์ M เนี่ยกำลังดีนะครับ อ่าทีนี้ ตัวนี้นะครับก็ผมได้มาในราคาลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ คิดว่าอาจเผื่ออาจจะเยอะกว่านั้นนะครับ ก็ถือว่าถูกมากนะครับ จากที่ผมเห็นทุกวันนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามีพวกเสื้อเสื้อถุงกระสอบมาขายที่เป็นเสื้อกีฬา จากอเมริกานะครับ เห็นว่าบางตัวเนี่ยผมดูแล้วมันของปลอมเลยครับ แต่ว่าเขาขายกัน เขาก็แบบบอกว่าใหม่ป้ายห้อยอะไรเงี้ย เจ็ดแปดร้อยอะไรเงี้ยครับ ผมว่าคุณเพิ่มตังค์อีกประมาณสัก สี่ห้าร้อยเนี่ยเอาของแท้ไปเลยดีกว่านะครับ ก็ลองไปหาคนที่เขารับ pre-order ดูนะครับ ซึ่งก็จะได้ราคาประมาณนี้แหละใกล้ๆกันกับที่ผมได้มานะครับ ทีนี้ว่ายังมันก็คุ้มกว่าที่เราไปซื้อของปลอมที่เขาบอกว่าเป็นของแท้นะครับ แต่ผมดูแล้วมันของแท้ไม่ไม่มีนะเท่าที่เห็น ทีนี้ถ้าจะซื้อไอ้พวกเสื้อที่เป็น คนที่เขาขายเป็นเสื้อกระสอบมาขายนะครับ ผมแนะนำนะครับ ก็พยายามดูที่เป็น game jersey นะครับ ที่เป็นแบบสกรีนอย่างเงี้ยครับทั้งเสื้อทั้งทั้งเสื้อเขาจะเป็นงานสกรีนทั้งหมดไม่มีงานงานเย็บงานปักนะครับ แบบเนี้ยเชื่อผมว่าร้อยอ่าผมไม่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ผมคิดว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะของแท้เพราะว่าคือมันใช้ปริมาณผ้าเท่ากันในการผลิตเสื้อไซส์เดียวกันนะครับ ถ้าเขาผลิตของปลอมแล้วเรายังมาใช้แบบงานสกรีนซึ่งมันขายได้ถูกกว่าอีกเนี่ยมันมันไม่คุ้มค่าที่จะทำนะ อันนี้คิดในมุมมองของคนขายนะครับมีผู้ผลิตเขาก็ไม่ผลิตนะครับ ฉะนั้นแล้วเวลาเขาจะทำบางทีเขาเลยทำปลอมที่เป็น limited jersey หรือว่าอ่า elite jersey ไปเลยนะครับ แต่ส่วนของ game jersey พวกเนี้ยเขาจะไม่ทำนะครับ ก็ทำให้เราอ่ามั่นใจได้ว่ามันไม่ปลอมไปเปาะนึง แต่ว่าถ้าไม่ใช่แบบ ถ้าเขาบอกว่าเป็นของมือสองมาอะไรเงี้ยมันก็ดูยากนิดนึง แต่ว่าอย่างที่บอกครับ มันไม่คุ้มค่าที่จะทำปลอมนะครับ เพราะว่ามันขายในราคาที่มันไม่ได้กำไรเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นเขาก็เลยไม่ค่อยทำกันนะครับ เท่าที่ผมเห็นในตลาดตอนนี้ผมยังไม่เจอของปลอมนะครับ ที่เอ้เจอเคยเจอแล้วแหละแต่ว่าเจอแล้วก็เลยไม่ได้ซื้อนะครับ ก็แต่ว่าน้อยมากที่ดูตามเพจ Facebook นะครับ ก็ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้นะครับสำหรับคนที่ตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อเสื้อ Limited Jersey หรือว่าลังเลอยู่ว่าจะเอา Limited Jersey หรือ Game Jersey ดีอะไรเงี้ยก็ลองดูเป็นตัวตัดสินใจนะครับ ก็ผมก็หวังว่าคนที่ดูอยู่เนี่ยจะสามารถตัดสินใจได้ว่าจะเอาเสื้อแบบไหนแล้วก็ไซส์ไหนนะครับอ่ายังไงก็พบกันใหม่ในการรีวิวเสื้อเจอร์ซี่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ